สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมในเกม Roblox นะครับ map ก็คือ map World Zero นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงไอเทม Tier Zero นะครับเนื้อหาในคลิปก็จะมีเงื่อนไขการ craft การเฉลี่ยของเลเวลวิธีการหาของ Legendary นะครับแล้วก็การเลือก status นะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเงื่อนไขการ craft นะครับการ craft ไอเทม Zero เนี่ยสามารถ craft ได้จาก World เจ็ดนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเวลเก้าสิบนะครับพอเลเวลเก้าสิบแล้วเนี่ยเราก็วาร์ปมาที่เมืองนี้นะครับพอเรามาเมืองนี้เนี่ยให้เราขึ้นเดินขึ้นมาทางบันไดนะครับขึ้นมาทางชั้นสองนะครับแล้วก็สามารถมาที่นี่ได้ครับการ craft เนี่ยต้องใช้ไอเทม Legendary ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับของแต่ละ world นะครับส่วนวิธีการหาดูได้ในคลิปเลยนะครับช่วงท้ายๆคลิปนะครับผมจะมีบอกนะครับเมื่อมีไอเทมครบแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินในการ craft หนึ่งล้านหรือ หนึ่ง เอ็ม นะครับสองนะครับการเฉลี่ยเลเวลนะครับในการ craft ของ Zero เนี่ยหากว่าเราใช้ไอเทมเลเวลเดียวกันหมดเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเนี่ยเลเวลเดียวกันหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยก็จะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้เลเวลเก้าสิบทุกชิ้นเนี่ยเจ็ดชิ้นก็จะเป็นเลเวลเก้าสิบถ้าเราใช้เลเวลห้าสิบ ห้าอ่าเจ็ดชิ้นเราก็จะเป็นเลเวลห้าสิบนะครับแต่หากว่าเลเวลของเราเนี่ยไม่เท่ากันเหมือนชิ้นหนึ่งเป็นร้อยชิ้นหนึ่งเป็นเจ็ดสิบชิ้นหนึ่งเป็นแปดสิบเนี่ยจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับโอเคงั้นเรามาวิธีการคำนวณเลเวลกันเลยนะครับวิธีการคำนวณเลเวลเนี่ยก็ง่ายมากเลยครับให้เราเอาไอเทมทั้งหมดเนี่ยอ่าเลเวลไอเทมทั้งหมดมาบวกกันครับทั้งเจ็ดชิ้นมาบวกกันแล้วเอาไปหารเจ็ดครับหารเจ็ดได้เท่าไหร่ก็เหมือนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมีเจ็ดชิ้นใช่ไหมหนึ่งร้อยคูณเจ็ดได้เจ็ดร้อยเอาเจ็ดร้อยมาหารเจ็ดได้หนึ่งร้อยกลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับอ่าผมจะยกตัวอย่างเช่นเวลสามสิบสามนะครับอ่าก็ให้เอาหนึ่งร้อยคูณหกก็คือเรามีเลเวลหนึ่งร้อยหกตัวนะครับแล้วก็บวกสามสิบสามและนำไปหารเจ็ดจะเท่ากับเลเวลเก้าสิบครับอ่าอันต่อไปก็เลเวลห้าสิบสามก็เอาหนึ่งร้อยคูณหกบวกห้าสิบสามหารเจ็ดก็จะเท่ากับเลเวลเก้าสิบสามนะครับส่วนทศนิยมจุดสองแปดจุดแปดอะไรพวกนี้นะปัดทิ้งไปได้เลยครับโอเคนะครับส่วนวิธีการหาไอเทมระดับ Legendary นะครับวิธีการหาไอเทมระดับ Legendary เนี่ยสามารถหาได้จากดันที่มีคำว่า Nightmare ครับส่วนมากดันที่มี Nightmare เนี่ยจะอยู่เป็นดัน Final Dungeon นะครับเนี่ย Nightmare จะมี Legend เนี่ย Master ก็มี Legend ทุกๆอย่างจะมี Legend หมดเลยนะครับถ้าเป็น Final Dungeon เนี่ยนี่ Final Dungeon จะมี Legend แล้วก็บางด่านบาง dungeon เนี่ยที่มีคำว่า Nightmare เนี่ยเหมือนดันนี้เนี่ยมี Master ใช่ไหมไม่มี Legend นะพอมี Nightmare ก็มี Legend พอดันหลังๆเนี่ยจะไม่มี Final Dungeon นะครับ เหมือน หกสิบ เนี่ย จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเราลงเป็นระดับ Nightmare เนี่ยก็จะมีของนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือลง Tower นะครับ แต่ Tower เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า เลเวลเนี่ยเหมือนผมเคยลงเลเวลต่ำๆใช่ไหมครับ ก็จะได้ของเลเวลต่ำๆนะครับ โอเคครับ ส่วน ต่อไปนะครับก็คือการเลือก perk นะครับ การเลือก perk เนี่ย การเลือก perk เนี่ย item zero สามารถเลือกได้สาม perk นะครับเนี่ยสาม perk มันจะมีให้เราเลือกแบบนี้เลยนะครับ perk ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสามารถเลือกได้แค่เป็น perk ปกตินะครับ ไม่มี perk tier ห้าหรือ perk ทองหรือ perk ของ Legendary นะครับ perk tier สองก็เช่นกันนะครับ ส่วน perk tier สามเนี่ยสามารถเลือก perk ธรรมดาได้ และก็สามารถเป็น perk tier ห้าหรือ perk Legendary ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการไอเทมดีๆนะครับ อ่าผมจะยกตัวอย่าง เช่น เพื่อนๆดูนะครับว่าผมมีเอ่อผมมีเนี่ย Master Thief สองอันใช่ไหมครับยี่สิบห้ากับสิบห้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะสองตัว เนี่ยตัวนี้สิบห้า ตัวนี้ยี่สิบห้านะครับ อ่า perk ที่ซ้ำกันเนี่ยจะไม่เอามารวมกันหรือบวกกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะได้ perk ดาบ Perfect นะครับ ผมจะต้องหา Attack Up แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ต้องหาไอเทม ดาบดาบเนี่ยชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราไม่สามารถเอาไอเทมชิ้นหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ อีกชิ้นหนึ่งเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมารวมเป็นแปดแบบนั้นไม่ได้นะครับ อ่าผมจะมาเป็นนี่แล้วเดี๋ยวผมจะค้าไปดูเลยนะครับ อันนี้คือเลเวลหนึ่งร้อยทั้งหมดนะ perk ผมจะเลือกเป็นการ์ดนะครับ แล้วก็ อันแรกเนี่ยเป็น เป็น untouch แล้วกัน นี่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า untouch เนี่ยมันซ้ำกันนะครับ แต่มันไม่ได้เอามารวมกันนะครับ มันจะแยกเลย เอ่อ อันนี้เป็น โบนัสโกดีไหมวะ อันนี้เป็น Rogue Skin แล้วกัน เมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้เรายืนยันนะครับว่า เนี่ยจะมีให้เราดูนะครับว่า status จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากด confirm นะครับหนึ่งล้าน ปึ้ม พอทำการ craft ก็จะมีการหลอมรวมนะครับ รอไป ได้แล้วนะครับชุด ไอเทม zero เนี่ยค่อนข้างที่จะ ราคาแพงระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ การอัปเกรดเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตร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 แพงเลย <coughs> แล้วก็อัพยากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากใครไม่เข้าใจหรือสงสัยหรือผมพูดเร็วไป ตอนไหนก็ ติชมได้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วน Pixelmon ผมขอพักสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ช่วงนี้ติด World Zero ไว้เจอกันครับ